Mercedes-Benz
สำหรับคันนี้นะครับ
ก็เป็นรุ่น
ความสมบูรณ์แบบของคันนี้นะครับ อย่างแรก
เลยจุดเด่นของรถคันนี้ก็
เลขไมล์เพียง 49,000 กิโลเมตรนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นนะครับ the best อีกหนึ่งคันเลยสำหรับตัวรถนะครับสำหรับลำดับการถือครอง รวมถึงประวัติของเจ้าของเก่านะครับ หรือเจ้าของเดิม รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล OM 651 รายละเอียดของตัวรถนะครับ รอบคันเลย สีเดิมทุกจุดนะครับ และความสวยงามของเนื้อสีรอบคันนะครับ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าดูแลได้ดีมากนะครับ เพราะว่าคันนี้เดิมลูกค้าจอดในร่มตลอดนะครับ แล้วเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ในราคาปัจจุบันค่อนข้างดีมากสำหรับ W2
8 ที่
4สูบภายนอกรอบคันนะครับริ้วรอยของตัวรถนะครับ สีของตัวรถนี่ถือว่า 95%เลยนะครับริ้วรอยแทบไม่มีเลย ล้อต่างๆนะครับ ไม่มีรอยเลยจากการใช้งานมาก็
ว่าเป็นรถที่
คันนี้
นะครับ250
พร้อม
กับ
สีขาวมุกด้วย มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG หลาย ๆ ท่านนะครับ สอบถามหานะครับ สอบถามกันเข้ามาตลอดสำหรับรุ่นนี้ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล และเป็นรถที่และ
เลขไมล์น้อย
ภาพตอนนี้นะครับก็เป็นสภาพการเพิ่งรับเข้ามาเลยนะครับ ลูกค้าเดิมนะครับ เพิ่งออกเบนซ์ป้ายแดงจากศูนย์ไปนะครับ ก็เพิ่งจะส่งมอบคันนี้มานะครับ เดิมคันนี้เราจองกับลูกค้าคันนี้ไว้กว่า 6 เดือนแล้วนะครับ รอจนกว่าจะได้รถใหม่ ถึงจะส่งมอบรถเก่านะครับ หรือคันนี้มา
ก็อยู่ในสภาพ
นะครับ ความเดิมนะครับ ภายในบริเวณห้องเครื่องยนต์ของคันนี้ตัวรถนะครับ ก็เรียกได้ว่า
เดิม
บริเวณห้องเครื่องยนต์นะครับ ก็เป็นลักษณะเครื่องยนต์ OM 651 ดีเซล 2,200 ซีซีเทอร์โบ 204 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 5
นิวตันเมตรนะครับ
ก็อยู่ในสภาพที่ถือว่าค่อนข้างดีมากนะครับ ภายในห้อง
ยนต์เนี่ยมีเพียงแค่
นะครับ เดิมทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโครงสร้างตัวถังน็อตยึดนะครับบังโคลนด้านซ้าย mark ต่างๆนะครับ ซุ้มโช้ค บริเวณฝากระโปรงนะครับ ก็อยู่ใน ค่ามาตรฐานเดิมโรงงานในทุกจุดเลย
ภายในห้องเครื่องยนต์
ก็จะ
นะครับ
โช้คต่างๆนะครับน็อตยึดฝากระโปรง ทุกจุดเลยก็เดิมทั้งหมดเลยนะครับ ก็เป็นรถใช้น้อยอีกหนึ่งคัน
และเป็น
สูงนะครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับ ในส่วนของเสียงเครื่องยนต์ที่นะครับ มีเลขไมล์น้อยอีก
ก็เดี๋ยวจะ นะครับรวม นี้นะครับ มีเสียง
ในรุ่นเดียวกัน เพราะคันนี้มีเลขไมล์เพียง 4
9,000 กิโลเมตร
นะครับ ก็จะพาชมในส่วนของบริเวณ ภายใน
นะครับ
รูปบริเวณด้านหน้า หนังนะครับ
สีน้ำตาล
นะครับ
รุ่นนี้ก็พบเจอบ้าง กว่านะครับที่เป็น
ชัดเลยนะครับ ในการตัดของสี บริเวณเบาะนะครับคันนี้ก็มี option ของเบาะร้อนและเบาะเย็นด้วยนะครับ มีปุ่ม eco ก็เป็นการนะครับเบาะสปอร์ตก็เป็น AMG นะครับในส่วนของพวงมาลัยเช่นเดียวกัน
นะครับเกียร์เป็นการ
ใหม่มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลายไม้ วัสดุของหนังเดิมแดชบอร์ดต่างๆนะครับ
จุดเดี๋ยวพาชมเลขไมล์ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่
80 กิโลเมตรนะครับ 49,180 กิโล
ก็ถือว่าเป็นรถ ถือว่าหายากนะ ก็มีลำดับการ
ด้านหลัง
ใหม่เลย ในเบาะต่างๆ ความสดของ
เพราะว่าเดิมคันนี้ก็เป็นที่จอดประจำแล้วก็เป็นที่จอดในร่มตลอดนะครับ ชัดบ่งบอกได้ชัดเจนนะครับหลังจากนี้ก็จะมีการนะครับ service นะครับในการ service ในการตรวจเช็คระบบหัวฉีดในการตรวจเช็ค
ระบบช่วงล่างรวม การทำงานของระบบเครื่อง หลายจุดหลายอย่างนะครับ
และที่สำคัญนะครับหลังจาก service เสร็จแล้ว
ก็จะมีการทำสปา นะครับรวมถึง ไม่จำกัดระยะทาง
ที่มองหา
CLS 25
นะครับก็ไม่อยากให้พลาดนะครับเพราะรถที่มีนะครับคุณภาพในลักษณะคันนี้ เลขไมล์เพียงเท่านี้นะครับมาพร้อมกับออปชั่นของตัวรถไม่ว่า
ชุดแต่ง AMG Package
ถึงสิ่งที่จะได้รับจาก Mercedes Perfect ก็คือการรับประกัน 1 ปีเต็มไม่จำกัดระยะทางอะไหล่ A ถึง Z สามารถติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ 081 459 1121 081 459 1121 Mercedes Perfect VR Family.